สวัสดีครับผมพบกับเรา
โอ้ยขี่ปะ
ช่องพังอันดาพลายนพเก้าครับ วันนี้จะพาคุณแม่เขาอาบน้ำไปทำงานครับวันนี้ เป็นคิวของคุณแม่เขา คุณแม่คำแสนเขาจะอาบน้ำกับพี่นพเก้าของเราครับผม มาดูครับเขาจะพากันขัดขี้ใคร ครับแม่ลูกกันครับผม นู่นตอนนี้ก็น้องอันดาเขาก็เรียบร้อยแล้วอาบเรียบร้อยแล้วครับผม รอ คุณแม่เขาวันนี้พี่นพเก้าเราไม่ได้ไปทำงานครับเมื่อวานไปทำแล้ว แม่ตัวอ้วนครับวันนี้เขาจะช่วยกันขัดขี้ใครกัน สองแม่ลูก
ดูดู
นี่ก็ อาบช่วงเช้าๆอากาศจะเย็นหน่อยนะครับ
อาเก้า
ช่วงนี้ลมแรง ดูครับความน่ารักสองแม่ลูกเขา
ถอยถอย
จะเป็นยังไง
ถอยดูถอย
แสนถอยแล้ว โอ้จะมาเอาหญ้า โอ้ยแต่ปลากันแล้วทำไมเอ้ย
ถอยลง
ไปกินด้วยกัน ไป
ดูดู
เจ้ารถถังแม่คำแสนอ้วน สมบูรณ์ครับ
ดูดู
ถูถู ถ้าช้างมันถูกันอย่างนี้ครับมันจะช่วยให้สบายตัวครับเพราะว่าเขาจะเล่นดินเล่นโคลน ตอนกลางคืนเงี้ยครับ เหมือนคนแหละครับอาบน้ำถูสบู่อย่างนั้นแหละ ขัดขี้ไคลออก
ดูดู
อันดาอยู่ด้านหลัง วันนี้ถึงคิวแม่คำแสนวันนี้เป็นวันอาทิตย์ลูกค้าจะเยอะหน่อย ลูกค้า ก็จะมา เที่ยวชมช้างที่สวนไทยพัทยา
เอ๊ะ ไม่นะ
พี่นพเก้าเราก็กินอย่างเดียวเลย
ดูเลยครับดูเลย โอ้ยกินอ่ะ
ถอยคำแสนถอย
ดูเลยดูกันเลย
ถูเร็วถูให้สะอาดหน่อยเร็ว พี่ก้าวก็ถูหน่อยพี่ก้าว
เจ้าหาของกินเลยพี่เก้า
ก้าวจะกินอย่างเดียวเลยพี่ก้าวนี่ อันดาอยากน้ำอีกเหรอ ฮะ หนูอาบแล้ว อาบก่อนเขาเลยอันดา
โอ้ย เดือดไหม
แล้วก็น้องวัวชมพูนะครับตัวเล็ก
โอ้ยไอ้
คุณแม่คำแสน คุณแม่ลูกสาม
ดูกันเนาะ
ถูแล้วถูคำแสนถู
คุณแม่ยังสวยลูกสามคุณแม่ยังสวย
คุณแม่ยังสาวๆอยู่ครับคุณแม่ยังสวยอยู่ ลูกสามยังสวยอยู่ครับ
โอ้ย
ถ้าดารา
ดูหน่อย ดูเลย ดูเลย
แค่จะเรียน
ก็จะไม่ค่อยอยากโดนน้ำตัวอะไรนะครับหนาว
ช่วงนี้ก็จะอากาศเย็นหน่อยไม่ค่อยอยากจะอาบน้ำเท่าไหร่
เหมือนคนเลยครับ ดูละดู ดูเลย
พี่ก้าวเราถูอย่างเดียวเลย
ดูเลยครับ โอ้ยเส้นกินอ่ะ
ถอยแสนถอยแม่คำแสนถอยเร็ว
ดูเร็วเร็ว
ถูสะอาดหน่อยเร็ววันนี้
สายแล้วเนี่ย
ดูพี่นพเก้าเรา ตัวใหญ่เท่าแม่แล้วเนี่ย โตเร็วครับ
การกินสมบูรณ์ดีครับ
บุญดีกินจนเหลือ
โอ้ย
กอดแม่ด้วยแม่ตีหรอก
เริ่มเล่นไม่เข้าเรื่องแล้วนพเก้าเนี่ย เพิ่มเส้น นี่มันจะเบิกก่อนนะได้ขี
ถอยแสนถอย
เอ็นดูลูกน้อยเขาครับ
ชอบเห็นเด็กไม่ได้ฮะ
โอ้ย
เพื่อนบ้านครับเห็นตัวเล็กไม่ได้เขาจะชอบ แม่ชอบเลี้ยงลูก
ดูเร็ว ดูเลย
อยู่ความน่ารักของแม่กับลูกครับผม คุณแม่คำแสนกับพี่นพเก้า คุณแม่ก็อาบน้ำให้ลูกถูขี้ไคลให้ลูก
โอ้ยเก้า
ตัวใหญ่เท่าแม่แล้วนพเก้าเนี่ย
ดูแล้วเอ้ยดูแล้ว ยังไงแม่เนี่ย เวลาแม่ไงดีอย่างล่างไงไง
ดวง ตัวกันเนาะ
ดูเร็ว
วันนี้อากาศเย็นครับเย็นสบายเลยวันนี้
โอ้ย
พี่นพเก้ากับแม่คำแสนหนีน้ำครับ
เชี่ยเก้า อะไรไม่ได้ไหม ดูเร็ว ดูเลย
ถูให้แม่หน่อยเก้า
ดูเลย เฮ้ยได้ ร้อนเสร็จดูลูก
ถอยแสนถอย โยกแล้วครับถึงเวลาโยกแล้วครับ
เฮ้ยได้เนี่ย เฮ้ยได้
ไม่เอาแล้วเหรอใส่หน้าอย่างงี้ไม่เอาแล้วบ่ไม่เอาน้ำแล้วบ่
ลุงจะไม่อยากโดนน้ำสาดแล้วครับ
หนาวครับ เริ่มจะหนาวแล้วครับ
สู้สู้ เฮ้ยไปไหน ใส่รถไฟเนี่ย
ดูแม่คำแสนไม่เอาแล้วครับไม่เอาน้ำแล้วครับสายหัวแล้วครับ เย็นแล้วครับเย็นแล้ว
อ๋อแฟนไหนยิง
บ่ตื่น
โอ้ครับเร็ว
ฮะ
เร็ว ผมจะสะอาดนะมั้งครับเนี่ย
นี่ก็ ขอตัว ให้พี่ควานเขาไปอาบน้ำแต่งตัวเหมือนกันครับเตรียมความพร้อมไปทำงาน ครับวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับก็ นพเก้าทำอะไรนพเก้า
สงสัยจะลาแฟนคลับบ้างครับเนี่ย
สงสัยจะลา คุณแม่ FC ทุกๆท่านนะครับมา วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ